สวัสดีค่ะ วันนี้วันเปิดเรียนค่ะ เปิดเรียนวันแรกนะคะ น้องนะโมมาโรงเรียนแล้วค่ะ คุณย่ามาส่งแล้วค่ะ ไม่ได้เรียนออนไลน์แล้ววันนี้ เปิดโรงเรียนแล้วนะคะ รถฝักไขว่เยอะมากเลยค่ะ รถติดค่ะ รถติด ช่วงนี้เป็นช่วง รถติดนะคะ ติดยาวเลยค่ะ ต้องได้เดิน ย่าหลานต้องได้เดิน ต้องได้เดินเอา
อย่าหมูปิ้งนะจ๊ะ
น้องนะโมตื่นเต้นไหม เปิดโรงเรียนวันแรก ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ เฉยๆเลยเหรอ ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอลูก เฉยๆเลยเหรอ รถติดเยอะมากค่ะ ไม่ได้ข้าม วันแรก วันที่ 14 มิถุนา เป็นวันเปิดเรียนของน้องนะโมนะคะ วันนี้ก็มาส่งหลาน ส่งน้องนะโมมาโรงเรียนค่ะ เปิดเรียนวันแรกของนาง ที่ขายของก็เยอะๆนะคะ ข้ามไม่ได้เลยค่ะ รถเยอะมาก ยาวเลย ไป น้องนะโมข้ามลูก สวัสดีคุณครูด้วยนะคะ มานี่ย่าถือก่อน ย่าถือกระเป๋าตรงนี้ก่อน มันต้องสวัสดีคุณครูไงคะ เข้าไปสวัสดีคุณครูก่อน เข้าไปสวัสดี ก้มลงสวยๆ ก้มลงลูก ก้มลง ก้มหัวลงลูก สวัสดีคุณครู ก้มหัวลงนะคะ ก้มหัวลงด้วย คุณครูน่ารักด้วย เห็นไหม มาเลยค่ะ นี่ค่ะ โรงเรียนน้องนะโมนะคะ น้องนะโมอยู่ป.ไหนลูก น้องนะโมอยู่ป.ไหน อยู่ป.2ใช่ไหมคะ น้องนะโมอยู่ป.2 น้องนะโมมาโรงเรียนแล้ว หนูจะไปห้องก่อนไหมคะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ขึ้นให้แม่ตุ๊กตาก่อน
ไปห้องก่อนกระเป๋ามันหนัก
วางกระเป๋าได้ลูก วางกระเป๋าได้ กระเป๋าหนัก น้องนะโมกระเป๋าหนัก
ย่านะคนจริง
อ๋อให้ย่าถือช่วยไหมคะ โรงเรียนน้องค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะของการเปิดเทอมของน้องนะโมนะคะเด็กหญิงสุพิชชาเชื้อกุลนะคะมาโรงเรียนแล้วตัวแสบ จะเดินหลังค่อมนะคะเชิดตัวเดินดีๆนะคะ ถ้าหนักก็ให้คุณย่าหิ้วช่วยค่ะ ถ้าหนูเดินหลังหนูเดินหลังแบบนั้นหนูหลังหนูจะโก่งก็จะเป็นเด็กหลังไม่สวยนะคะ นู่นค่ะห้องน้องนะโม ชั้น2นะคะ น้องนะโมเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลนะคะสกลนครนะคะ
อันนี้ป.3 แล้วน่ะ
โรงเรียนดอกบัวนะคะอนุบาลดอกบัวสกลนครค่ะ
อันนี้ป.3
ค่ะ ชั้น2นะคะโรงเรียนของน้องนะโม ขึ้นทางนี้นะคะ
ไหนอะป.2
ขึ้นทางนี้
ไม่ใช่อันนี้ป.3
ป.2 ชั้น2
ทำไมเขาเขียนป.3 อ่ะ
น้องนะโมเข้ามาแล้วนะคะ ทำความเคารพก่อนค่ะ ค่ะป.2 ชั้น2นะคุณยายบอกชั้น2เห็นไหม ไป มาขึ้นมามาถอดข้างบนก็ได้ ค่ะ ถึงแล้วค่ะ น้องนะโมถึงแล้ว ชั้นป.2 ถึงแล้วนะคะ ชั้น2ลูกนี่ไง นี่ชั้น2อยู่ตรงนี้ หาเพื่อนดูสิคะ ทับ6ทับ2อยู่ตรงไหน เดินไปค่ะ นั่นไงมีเพื่อนแล้ว ทักทายเพื่อนก่อนน้องนะโม
ห้องเราอยู่ที่
ทักทายเพื่อนก่อน น้องอะไรเอ่ย
สวย
เอ้ยน้องเขาสวยเห็นไหมเนี่ยน้องนะโมหลงห้อง น้องนะโมหลงห้อง
อยู่ห้องสีชมพู
เห็นหรือยังเห็นห้องตัวเองหรือยังนั่นเจอเพื่อนๆแล้ว เจอเพื่อนๆแล้ว น้องนะโมเจอเพื่อนๆแล้ว เจ
ใกล้จะเจอแล้ว
อแล้ว สวัสดีครับนะโมหลงห้องแล้ว
จำคุณยายไม่ได้เลย
<laughs> ปิดหน้าอ้วนด้วยช่วงนี้โควิด <laughs> อยู่แต่ในบ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเนาะ
อ๋อเจ๋ไป
น้องนะโมเข้าห้อง น้องนะโมเรียนอยู่นี่ค่ะป.2/2 เอาวางไว้นี่ค่ะ วางไว้นี่เลยนี่ไงคะเนี่ย
ตั้งตรงไหนก็ได้
วางเลยค่ะ
วางเลย
ไปเข้าห้อง เข้าห้องนะคะ นี่ค่ะ โอ้ห้องเรียนใหม่นะคะ ห้องเรียนใหม่ ห้องเรียนใหม่ของเด็กป.2 น้องนะโม น้องนะโมนั่งตรงไหนคะ น้องนะโมนั่งตรงไหนเอ่ยนะโมนั่งตรงไหนสนใจก่อนค่ะ นั่งตรงนี้ไหมคะ นี่ค่ะ อย่านั่งไกลนะลูกนะสายตาไม่ดีนั่งตรงนี้ค่ะ เลือกนั่งตรงนี้นะคะ นั่งใกล้เขาสวยเขาสวยลูก
ข้าวสวยรู้ไหมว่ายากอ่ะ
<laughs> ไม่ได้เจอกันนานคุยกันเลย นั่งให้ดีนะคะ น้องนะโมเปิดเรียนวันแรกค่ะ ตื่นเต้นได้มาเจอเพื่อนๆไหนคะ
ที่เล็กจังอ่ะ นี่ไง
วันจันทร์ครูยังไม่ให้เขียนอะไรเลยค่ะ
ทำไม
ครูยังไม่ให้เขียนอะไรเลย
ออกัส ออกัสมันคืออะไรอ่ะที่
ได้ไปเข้าแถวไหมคะเนี่ยคงได้ไปเข้าแถวเนาะต้องเตรียมเข้าแถวก่อนนะลูกนะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ น้องนะโมจะไปเข้าแถวแล้วค่ะ น้องนะโมสวัสดีบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย